แบบที่หนึ่งคุณสมบัติต้องมีอะไรบ้าง แบบที่หนึ่งนะคะก็คือเราถือ เอฟ หก พำนับอยู่ที่เกาหลี สอง ปีขึ้นไปค่ะ สามารถยื่นขอสอบได้ค่ะ อันนี้แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งถ้าสมมุติว่าเรากลับไปเที่ยวไทย ห้า วัน สิบ วัน แล้วก็เอามาหักลบ ไทย ห้า วันแล้วก็หักลบนะคะ ให้มันได้มากกว่า สอง ปีขึ้นไป อืม อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ คือการสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลี หรือเขาเรียกว่าสอบตรง คุณสมบัติต้องถือ เอฟ หก พำนับอยู่ที่เกาหลี สอง ปีขึ้นไปค่ะ แบบที่สองนะคะ เรียนจบหลักสูตร เค ไอ ไอ พี ค่ะ คุณสมบัตินะคะ ต้องจดทะเบียนสมรสกับชาวเกาหลีนานมากกว่า สาม ปี และมีการพำนับอยู่ที่ประเทศเกาหลีมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ด้วยวีซ่า เอฟ หก อืม แบบที่สองนะคะ ก็คือเรียนแล้วเรียนโปรแกรม เค ไอ ไอ พี ตามหลักสูตรนะคะ ก็คือเราถือ เอฟ หก พำนับอยู่ที่เกาหลี หนึ่ง ปี เราก็ไปเรียนค่ะ เรียน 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 เรียนไต่เต้าค่ะ เรียน เค ไอ ไอ พี มันจะมีระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ ระดับห้า อย่างเช่นถ้ามีลูกกับสามี มีลูกกับคนต่าง มีลูกกับสามีเกาหลี ถ้าสมมติว่ามีลูกอาจจะระดับสามกึบ ระดับสี่กึบก็สามารถยื่นขอสัญชาติได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีลูกก็อาจจะต้องเรียนถึงระดับห้า แล้วก็สอบผ่านก็ได้สัญชาติค่ะ อันนี้นะคะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็เอกสารในการสมัครสอบ การประกอบการสมัครสอบสัญชาติเกาหลีสำหรับคนไทยที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง รูปถ่ายสี หนึ่ง รูปขนาด สามจุดห้า คูณ สี่จุดห้า สอง หนังสือเดินทางตัวจริงพร้อมสำเนา สาม บัตรประชาชนตัวจริง สี่ บัตรประจำตัวต่างชาติตัวจริง ห้า ใบประวัติอาชญากรรม หก ใบสูติบัตรตัวจริงพร้อมสำเนา เจ็ด รูปถ่ายครอบครัว สี่ถึงห้า ใบ เอ สี่ แปด ค่าสมัครเงินสดแสนวอนนะคะ สามแสนวอน เอกสารเราแล้วก็เอกสารสามีนะคะ สำหรับคนที่จะยื่นขอ ยื่นขอสัญชาติเกาหลีมันก็จะมีเอกสารของเราแล้วก็เอกสารของสามีด้วยค่ะ มาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะ เพราะว่าก็มีก็มีคนสงสัยนะคะว่าวีซ่าแต่งงานวีซ่า เอฟ หก สามารถขอสัญชาติเกาหลีได้กี่แบบ สรุปให้ฟังคือได้สองแบบค่ะ แบบที่หนึ่งคือสอบตรงค่ะ แบบที่หนึ่งคือสอบตรงสำหรับคนที่ถือ เอฟ หก หรือวีซ่าสมรสนะคะ พำนับอยู่ที่เกาหลี สอง ปีขึ้นไป สามารถยื่นขอสอบตรงได้ค่ะ แบบที่สองคือเรียนตามระบบ เค ไอ ไอ พี ค่ะ เรียนตามหลักสูตรค่ะ เรียนตามหลักสูตรก็จะไต่เต้าขึ้นไประดับสาม ระดับสี่ค่ะ สอบผ่านก็ได้สัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่า การสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลี มีข้อสอบอะไรบ้าง เจอกันคลิปหน้าค่ะ